พี่น้องโอ้หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่นี่เห็นบ่หมานอยู่ผมมาว่าผมมาหมานผมกับหมานอยู่เด้อพี่น้องเอ้ยนี่ <laughs> ดอกบางถึงว่าสีดอกว่างามก็ถือว่าครับผมสวัสดีครับสวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมพี่น้องอ่าพามานี่พาบ่าวไปสารมาผู้เดียวพี่น้องมาเบิ่งเห็ดคือเก่าละพี่น้องบ่รู้ว่าไอ้เขาเจ้าสิเอาไปหรือยังครับผมพอดีสาวไอดีพาเวียกพี่น้องผมก็บ่ถนัดปานใดครับผมก็มาลุ้นนำกันครับนี่ครับคันมันใส่คันมันใส่บูทมาพี่น้องบูทมันจังเป็นแต่ยางโอ้ยห้อยเพิ่นมาหาเปลี่ยนเลยเตือนแล้วแต่พี่น้องเอ้ยนี่ครับห้อยมาหามุน <laughs> ห้อยเขาเจ้ามาหาคักแล้วอืมเปลี่ยนเอิดเติดพี่น้องเปลี่ยนเอิดเติด <laughs> ห้อยมาหาเปลี่ยนเอิดเติดเลยโอ้ยใส่รองเท้ามันมายากพี่น้อง <coughs> เมื่อคืนใส่บูทโอ้โอ้ยังเห็นดอกหนึ่งอยู่พี่น้องดอกเขาเจ้าเอาบ่เบิดบ่แม่นผมสิได้ถอดรองเท้าติไปที่นี่โอ้ยนี่แหละพี่น้องเขาเจ้าเอาบ่เบิดครับเขาเจ้าสิบ่เห็นทีเดียวบ่เห็นก็สิเอาแล้วพี่น้องดอกเดียวก็ได้เบิ่งผมสิหามูลสิพอบ่ครับได้ดอกเดียวเอาโอ้นี่พี่น้องได้อีกดอกหนึ่งอยู่โอ้โอ้โอ้ยห้อยเพิ่นมาหาเปลี่ยนเดือดเตือนแล้วพี่น้องเอ้ยแนวขันหูจักว่ามันเกิดครับนี่พี่น้องนี่ครับดอกที่สองครับ ดอกซ้ำนี่แหละพี่น้องที่สาวไอรีป้านี่แหละที่สาวไอรีมาหาไว้แล้วบ่เอา ถ้า ไอ้สาวไอรีก็ท่าผมเนาะ ถ้าผมว่าสิมาถ่ายให้ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งกัน ก็คือว่านั่นละ บ่มีดวง ซ้ำนี่บ่เอาครับบัดที่นี่ เขาก็มาเอาก่อนซะ <laughs> ก็เลยบ่ได้กินซะ โอ้โอ้โอ้ มื้อนี้ เดียวครับทั้งกล่องครับวันนี้ ก็สิทุลักทุเลจังน้อยอยู่พี่น้อง สิทุลักทุเลอยู่นี่ล่ะมอง ตะฟังพ้องกันยังสิเลยนี่ <laughs> พระเจ้า สาวไอดีเดี๋ยวหมุนมาหาหาเห็ดครับ หาเห็ดหาเห็ด เมื่อกี้มองลงที่แรกผมก็บ่ได้หมุนเนาะ จักสิมีบ่มี เดี๋ยว หมอบซ่องหมอบซ่องกัน บ่มีพี่น้อง ไปไหม แม่นห้อยเพิ่นมาหามือมือว่านครับมือว่านหรือมือเช้านี่ล่ะ ไอ้สองดอกเมื่อกี้มันมันฮอตตะบานพี่น้องมันฮอตตะขึ้น ข้าวเดียวเด้พี่น้องมันใหญ่เห็ดประเภทเห็ดอัน มันบ่ได้โอ้นี่เห็นเห็นอีกดอกนึงแล้วพี่น้อง <laughs> ผมมาหาผู้เดียวผมก็ตาดีอยู่ โอ้ยจะเป็นยากโอ้โอ้โอ้ยช่วยช่วย <laughs> โอ้ยนี่พี่น้องดอกเห็ด โอ้ย โอ้ยตกพ่องซะเนาะ <laughs> ทุลักทุเลซะเหลือเกิน นี่แหละพี่น้อง ดอกเห็ดดอกเห็ด เดี๋ยว ไปเบิ่งทางนี้กันจังสิมาขึ้นมาเอา ทุลักทุเลซะเหลือเกิน บ่แน่ครับไอ้ ที่ผม โอ้ยพี่น้อง ปลาบ่อนดีดีพี่น้องปลาน้อย ที่ผมไปเอา เอามือว่านล่ะพี่น้องมือว่านมือเออมือก้อน ครับมือก้อนมันก็เอาเอาเนาะ ไปกับสาวไอรี แต่แม่น มือว่านสาวไอรีก็ว่าสิเขาไปเอาครับ เขาไปหาอีกพอดีก็ ผมมีผู้พาไปครับผมก็ไปทำงาน โอ้นี่พี่น้องเห็นดอกอีกดอกหนึ่งพี่น้อง อีกดอกหนึ่งแล้ว โอ้นี่ละคันพี่น้อง นี่ ถ้าเกิดว่าปล่อยให้มันดอกใหญ่มันก็สิใหญ่อยู่พี่น้อง ครับ ซ้ำนี่แหละที่เสาไอรี่ มาเห็นไว้ก็บ่เอาก็โอ้นี่พี่น้องโอ้หมานนี่พี่น้องหมานอยู่นี่เห็นบ่หมานอยู่ผมมา ว่าผมมาหมานผมก็หมานอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย นี่ <laughs> ดอกบางถึงว่าสีดอกว่างามก็ ถือว่า โชคดีแล้วครับถึงว่าสีดอกว่างามครับผม โชคดีแล้วโชคดีแล้ว เดี๋ยวเก็บดอกนี้กันพี่น้อง โอ้โอ้ เสร็จละ โอ้นี่ เก็บเองท้ายเองกะสิ ทุลักทุเลอยู่พี่น้องมันตะฟังพ่อง ครับ ตะฟังพ่องนี่ครับได้หาดอกแล้วหาอีกพี่น้องหาอีก หาดอกแล้ว เอานี่เด้พี่น้องดอกหนึงก็ได้ นี่ครับนี่ครับ ถึงสีดอกมาเย่กะ พี่น้องเห็นบ่ ครับ มันไม่ได้บานพี่น้องท่านบาน โอ้นี่เด้พี่น้อง โอ้ยนี่ครับ เกิดเกิดอยู่ลีๆ เกิดเกิดแย่ๆนี่ครับ โอ้สองดอกพี่น้องสองดอก เอาเบิดละมื้อนี้ผม สองดอกติดกันพี่น้อง โอ้ ครับ แล้วครับมื้อนี้ ครับเมื่อกี้เป็นสาม โอ้ยุง เขาป้างสิ ก็บ่ถือว่าป่าดอกพี่น้อง ริมตะฟังพ่องนี่แหละแต่ว่าก็ฮ้อนฮ้อนเอา ฮ้อนเอาซะเหลือเกิน นี่พี่น้องนี่เห็นบ่ นี่ โอ้ <laughs> ผมก็สิเปิดหาแถวนี้แหละพี่น้องเอ้ย แนวใส่กับบ่มาพี่ <laughs> สิได้โซนเสียแล้ว <laughs> เอ้า ใส่โซนเสียก็ยังดีครับ ใส่โซนเสียก็ยังดีก็บ่ได้เฮ็ด แม่นบ่พี่น้องว่า นี่เด้ โอ้ นี่ละพี่น้อง คนดวงดีครับมาผู้เดียวก็ได้ นะครับ มาผู้เดียวก็ได้ ถึงถึงว่าสิดอกบ่ใหญ่พี่น้อง นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับ นี่ ดอกเห็ดพี่น้องดอกเห็ดเนี่ย ครับ โอ้ นี่พี่น้อง บ่ดอกเห็ดนี่ โอ้ยคันแม่นมื้ออื่นมาเอาพอดีเลยพี่น้องนี่ แต่ว่าคันมาเห็นไว้จังซี่บ่เอานี่บ่ได้เด้พี่น้อง ต้องจัดการเลย <laughs> คันมาเห็นไว้จังซี่บ่เอาบ่ได้ครับ คือ เอาอย่างเดียวครับ นี่พี่น้องเห็นบ่ นี่ครับดอกเห็ด ปลาบ่อนปลาบ่อน โอ้ ผม บ่ได้เอาแนวมาใส่พี่น้อง ถือถังมาอยู่บ่หัน บ่คิดว่าสิได้เห็ด <laughs> ใส่คนเสียแล้วปะที่นี่ ขึ้นมาหาข้างบนครับปะที่นี่ครับ ข้างบนมันจะขึ้นเกิดดีคือทางล่างบ่บ่ครับผม ลองหาเบิ่งกัน คันมันเกิดมันจะเกิดล่ำคือว่าล่ะพี่น้อง หาตาดี เมื่อกี้ตรงนี้ ครับนี่ เมื่อกี้ตรงนี้ผมท่านได้หาขึ้นมาเดี๋ยว ผมสิหาขึ้นมาจากข้างล่างครับแต่ว่า มาหาทางนี้ก่อน หลุมนี้ก็เกิดดีพี่น้อง มึงว่าสิมีบ่ อันนี้บ่เห็นบ่มีครับวันนี้บ่มี วันก่อนนี่สาวดีได้ลงไปเอา วันนี้บ่มีครับ สงสัยสิเบิดแล้วครับมึงนี่ โอ้พี่น้อง <laughs> เขาปลาผู้เดียวกับเสียวเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> นี่แหละ ถุงบ่ได้เอามานี่ละเสียดำๆนี่ละพี่น้องใส่ ครับ ถือว่านับเป็นสองนี่พี่น้องนี่ สาม เอา นับเป็นสี่ห้าหกสวะไง สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม ได้สิบสามดอกพี่น้อง ถึงมันสิบ่ดอกใหญ่กะ กะภูมิใจครับผมมาหาเอ็ดผู้เดียวครับผมกะภูมิใจ เพราะว่าปกติแล้วนี่ถ้าเกิดมาพ้อไว้จังซี่นี่ คันเพิ่นบ่มีผู้ใดมาอีหลีนี่ผมสิบ่เอาเลยครับอันนี้มันมีผู้มาพ้อแล้วครับต้องเอาไว้ก่อนครับ ดอกซ้ำนี่นี่ มื้ออื่นครับมื้ออื่นตอนแรกมาเอานี่ พอดีเลยพี่น้อง สิมาตรฐานเลยครับคันมื้อมื้อมื้ออื่นมาเอาตอนแรกครับ นี่ครับ ดอก ดอกนี้มันก็สิบ่งามครับแต่ว่ามันสิบานมื้ออื่นครับ พอดีเลย ครับ เอา พี่น้อง ฝากไว้สักนิดนะครับผมได้ จักดอกผมครับ <laughs> หมานครับหมานหมาน ครับฝากกดไลค์ครับกดไลค์กดแชร์ครับผมมาหาผู้เดียวกับเสียวอะไรครับผม